เปิด สิบ ศิลปินยอดชม ยูทูบ สูงสุดปี สองพันยี่สิบ มนต์แคนแก่นคูณยืนหนึ่ง ลูกทุ่งแรปเปอร์แรง เปิด สิบ ศิลปินยอดชม ยูทูบ ในไทยสูงสุดปี สองพันยี่สิบ มนต์แคนแก่นคูณครองแชมป์ แซงหน้า แบล็คพิงค์ เผย สิบ อันดับ ลูกทุ่งอีสานและแรปเปอร์มาแรง เว็บไซต์ chartmasters dot org รายงานยอดเข้าชม YouTube ประจำปี สองพันยี่สิบ หลายประเทศทั่วโลก โดยในประเทศไทย ปรากฏว่าในปี สองพันยี่สิบ ศิลปินลูกทุ่งอีสานและแรปเปอร์ เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก โดยมนต์แคนแก่นคูณ นักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ เครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เจ้าของฉายาบ่าวเสียงสุดสแนน สามารถครองแชมป์อันดับหนึ่งในปีที่ผ่านมาได้ โดยกวาดยอดวิวไปเกือบ หนึ่งพัน ล้านวิว โดยมียอดวิวอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านวิว ส่วนอันดับสองเป็นของ แบล็คพิงค์ อันดับสามเป็นแรปเปอร์หนุ่มยังโอม อันดับสี่ได้แก่ศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง พงษ์สิทธิ์คัมภีร์ อันดับห้าได้แก่อีกหนึ่งตำนานแรปเปอร์เมืองไทย อิลสลิก อันดับหกได้แก่ศิลปินลูกทุ่งอีสานชื่อดังไผ่พงศธร อันดับเจ็ดได้แก่บอยแบนด์ดังจากเกาหลี วง บี ที เอส อันดับแปดได้แก่ศิลปินสาวลูกทุ่งอีสาน จินตราภูลาภ อันดับเก้าได้แก่แรปเปอร์หนุ่มที่โดดเด่นขึ้นมาในปีที่ผ่านมา อย่าง รัชโย และอันดับสิบได้แก่อีกหนึ่งศิลปินลูกทุ่งอีสาน ลำเพลินวงศกร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด